สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่าง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้ผลิตยางรถยนต์สัญชาติอิตาลี ผู้นำด้านยางรถยนต์ระดับโลกที่จะคอยสนับสนุนพวกเราตลอดการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม นี้ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่วง Reflex Talk เช่นเคยนะครับหลังจบเกมการแข่งขันเราจะมาพบกันแบบนี้ที่นี่ทุกสัปดาห์ที่มีเกมการแข่งขันกัน และวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการแข่งขันฟอร์มูล่าวันสนามที่ สิบห้า อิตาเลียนกลางปีพร้อมกับ ห้า ประเด็นสำคัญที่นำมาฝากทุกคนเช่นเคยจะมีประเด็นอะไรบ้างเราไปดูพร้อมกันครับ ประเด็นแรกเอาจริงลอสันก็ไม่ได้แย่ แม้ว่าการมาของเลียมลอสันจะไม่ค่อยถูกพูดถึงเท่าไหร่เพราะเป็นเพียงแค่การเข้ามาขับแทนแดเนียลริเคียโดที่ได้รับอาการบาดเจ็บเพียงเท่านั้น อัลฟาโทรีได้เลือกเลียมลอสันดาวรุ่งของเรดบูลที่รอวันจะขึ้นมาสู่ฟอร์มูล่าวันในอนาคตขึ้นมาขัดตาทัพไปก่อน เมื่อโอกาสมันมาแบบกระทันหันทำให้เลียมลอสันเองก็ตั้งตัวไม่ทันแต่นี่ก็เป็นโอกาสที่ยากจะปฏิเสธเลียมจึงรีบคว้ามันเอาไว้ทันทีและเมื่อคนที่จะเข้ามาขับแทนไม่ใช่นักแข่งที่มีประสบการณ์สูงหลายคนอาจจะคิดว่าเองจะไหวไม่เลียมเวลาซ้อมก็มีอยู่น้อยนิดไม่มีช่วงให้ปรับตัว แต่ด้วยพรสวรรค์ของเขาหลังผ่านพ้นสนามแรกที่ดัตช์กลางปีมาแล้วที่มอนซาเลียมมีเวลาในการฝึกซ้อมมีเวลาพูดคุยกับทีมมากขึ้นจนสุดท้ายสามารถจบการแข่งขันในอันดับที่สิบเอ็ดได้อีกนิดเดียวก็จะสามารถคว้าหนึ่งคะแนนได้แล้วจะว่าไปเลียมลอสันก็เป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนที่น่าจับตามองมากๆในอนาคต ไม่แน่นะครับหากผลงานสนามถัดไปยังรักษาฟอร์มการขับแบบนี้เอาไว้ได้ชื่อของเลียมลอสันอาจจะโผล่ขึ้นมาในการแข่งขันฟอร์มูล่าวันฤดูกาลหน้าก็เป็นได้นะครับ ประเด็นถัดมาประเด็นที่สอง Alexander Albon ไปเก่งซะแล้ว ต้องบอกเลยว่าผลงานของอัลบอนในสนามนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาจากฝีมือของเขาล้วนๆไม่รู้ว่าปีนี้อัลบอนไปกินอะไรมานะครับฟอร์มการขับร้อนแรงมากพาวิลเลียมขึ้นมาสู้บนพื้นที่ท็อป สิบ ได้อย่างต่อเนื่องงัดกับทีมใหญ่ๆได้อย่างสูสี เห็นได้ชัดจากการแข่งขันสนามนี้อัลบอนทั้งแซงทั้งป้องกันมีหลายจังหวะเลยที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจในรถวิลเลียมของอัลบอนเขาสามารถหาจุดที่ลงตัวกับรถแข่งวิลเลียมได้แล้วทำให้ผลลัพธ์ที่ได้มันยอดเยี่ยมจริงๆกับอันดับที่เจ็ดที่มอนซาในปีนี้เป็นการเก็บคะแนนได้ติดต่อกันสองสนามเป็นครั้งแรกของอัลบอนกับวิลเลียมด้วย นอกจากฝีมือการขับของอัลบอนแล้ว สิ่งที่ต้องชื่นชมเลย คือทีมงานทุกคนในทีมวิลเลียม การ set up ตัวรถที่พัฒนาขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก วิลเลียมถือว่าตัดสินใจได้อย่างถูกต้องที่เลือกอเล็กอัลบอนเข้ามาเป็นนักขับของพวกเขา เพราะนอกจากความสามารถในการขับแล้ว งานด้านข้อมูลที่มีผลต่อการพัฒนารถแข่งอัลบอนก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้ในตอนนี้อัลบอนกลายมาเป็นกำลังสำคัญที่พาวิลเลียมเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้อง และรอครับ รอวันที่วิลเลียมจะขึ้นไปยืนบนโพเดียมสูงสุดอีกครั้ง โดยเฉพาะกับรถแข่งหมายเลข ยี่สิบสาม ที่คนไทยอยากเห็นมากที่สุด ประเด็นถัดมาประเด็นที่สาม วันนี้ไม่ใช่วันของ Mercedes ที่มอนซาในปีนี้ Mercedes ไม่สามารถขึ้นไปแย่งชิงตำแหน่งบนโพเดียมได้ จอร์จ รัสเซล จบการแข่งขันได้ในอันดับที่ห้า ส่วนลูอิส แฮมิลตัน จบการแข่งขันได้ในอันดับที่หก ถูกกลุ่มผู้นำทิ้งห่างไปหลายวินาที โดยทั้งคู่เองก็มีข้อผิดพลาด จนต้องโดนปรับโทษกันไปทั้งสองคน จอร์จ รัสเซล ถูกบวกเวลาเพิ่ม ห้า วิ จากเหตุการณ์การปะทะกันระหว่างเขากับเอสเตบานโอคอนที่โค้งหนึ่ง ส่วนแฮมิลตันก็โดนบวกเวลาเพิ่มไป ห้า วิเช่นเดียวกัน จากเหตุการณ์การปะทะกันกับออสการ์ เพียสตรี โดยที่ภายหลังแฮมิลตันเองก็ได้เข้าไปขอโทษน้อง หลังนำรถเข้ามาจอดใน parc fermé แล้ว และก็นับว่า Mercedes โชคยังดีที่ระยะห่างระหว่างพวกเขากับรถแข่งที่ตามมาข้างหลัง มีระยะห่างที่มากพอ แม้จะโดนบวกเวลาเพิ่ม ห้า วินาทีเข้าไปแล้วก็ตาม ประเด็นถัดมาประเด็นที่สี่ ไปงัดกันเองซะแล้ว การแข่งขันที่มอนซาในปีนี้ home race ค่ายม้าลำพองอย่างเฟอร์รารี่ แฟนๆเจ้าถิ่นได้เข้ามาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม ส่งเสียงเชียร์กันสุดฤทธิ์ เป็นแรงส่งสำคัญที่ทำให้นักแข่งม้าลำพองทั้งสองคนมีกำลังใจมีแรงฮึดเป็นพิเศษ และพวกเขาทั้งคู่ก็ไม่ทำให้ติโฟซี่ต้องผิดหวัง ชาร์ล เลอแคร์ qualify มาได้ในอันดับที่สาม ส่วนคาร์ลอสไซจัดการปาดหน้าคว้า pole มาจากแม็กได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมกับเสียงเฮที่ดังกระหึ่มไปทั่วสนาม เป็นตำแหน่ง pole position ครั้งแรกของคาร์ลอสไซในซีซั่นนี้ และยังเป็นตำแหน่ง pole position ครั้งที่ ยี่สิบสาม ของเฟอร์รารี่ที่มอนซาซึ่งมากที่สุดจากบรรดาทีมแข่งทั้งหมด เมื่อเข้าสู่การแข่งขันในวันอาทิตย์ คาร์ลอสไซออกสตาร์ทในแถวหน้าคู่กับแม็ก โดยมีชาร์ลเลอแคร์อยู่ด้านหลังเขา เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น คาร์ลอสออกสตาร์ทได้ดี รักษาตำแหน่งผู้นำเอาไว้ได้ แต่สุดท้ายก็โดนแม็กแซงเอาตำแหน่งผู้นำคืนมาได้ และในช่วงท้ายๆ ก็ยังมาโดนเปเรสแซงอีก แต่ก็ไม่ได้ผิดคาดมากนักนะครับ เพราะรถแข่งของเรดบูลเมื่อเทียบกับเฟอร์รารี่แล้ว ค่อนข้างมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน เฟอร์รารี่ทั้งสองคันในเวลานั้นทำได้เพียงแค่รักษาอันดับที่สามและสี่เอาไว้ให้ได้ จึงเป็นที่มาของเหตุการณ์การงัดกันเอง ระหว่างคาร์ลอสไซและชาร์ลเลอแคร์ โดยมีเป้าหมายเป็นโพเดียมอันดับที่สามให้กับทั้งคู่ได้แย่งชิง ถึงแม้ว่าทีมจะบอกพวกเขาให้รักษาอันดับของตัวเองเอาไว้ อย่าทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงจนเกินไป หรือพูดง่ายๆก็คือ พวกเองทั้งสองคนอย่างงัดกันเองเลย เพราะถ้าพลาดจะไม่มีผลงานอะไรเลยนะในสนามนี้ นับว่าเป็นคำเตือนที่นักแข่งทั้งสองคนต้องฟัง แต่นั่นมันคือมุมมองของคนที่มองเข้าไป หากสลับมาที่มุมนักแข่งจริงอยู่ครับที่ทีมต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันแต่บางทีความสำเร็จก็เป็นสิ่งที่นักแข่งทุกคนโหยหาในเมื่อมันมีโอกาสที่จะไปถึงความสำเร็จได้ทำไมพวกเขาจะไม่เสี่ยงทำมันล่ะครับ ในที่สุดก็เป็นคาร์ลอสไซน์ที่ได้ตำแหน่งสุดท้ายบนโพเดียมไปส่วนชาร์ลเลอแคร์ก็เข้าเส้นชัยตามหลังมาติดๆในอันดับที่สี่ทำให้เฟอร์รารี่กลับคืนสู่โพเดียมอีกครั้งแม้จะไม่ได้เป็นผู้ชนะแต่ก็สร้างความประทับใจให้กับติโฟซี่ได้ไม่น้อยเลย และประเด็นสุดท้ายประเด็นที่ห้านายสุดยอดจริงๆแม็กซ์ เรียกได้ว่าร้อนแรงอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับนักแข่งต่างดาวอย่างแม็กซ์ เวอร์สตัปเปน ชัยชนะสิบสนามติดทำลายสถิติของเซบาสเตียนเวทเทลขึ้นแทนเป็นนักแข่งที่ชนะติดต่อกันมากที่สุดสิบสนาม และด้วยจำนวนสนามที่เหลือในปีนี้มีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับว่าแม็กจะสามารถเก็บชัยชนะติดต่อกันมากกว่าสิบสนามแน่ๆและหนึ่งในท่าทางหลังจากที่เขาคว้าชัยชนะได้กับการชูนิ้วตามตัวเลขชัยชนะที่เขาทำได้ ตอนนี้มันครบทั้งสิบนิ้วแล้วหากได้รับชัยชนะครั้งที่สิบเอ็ดจะใช้นิ้วไหนมานับต่อกันล่ะครับเนี่ยผมนี่ตั้งตารอชมเลยนะครับ ส่วนทางด้านของเชโก้สนามนี้เขาใช้กำลังที่มีมาต่อสู้ไล่แซงจนขึ้นมาอยู่หลังแม็กได้คว้าโพเดียมอันดับที่สองมาได้สำเร็จ ทำให้เรดบูลจบบนโพเดียม หนึ่งสอง ได้เป็นครั้งที่หกแล้วในฤดูกาลนี้จบการแข่งขันที่มอนซาแม็กทำคะแนนสะสมเพิ่มเป็นสามร้อยหกสิบสี่คะแนนในขณะที่เชโก้ก็ยังคงอยู่ในอันดับที่สองกับคะแนนสองร้อยสิบเก้าคะแนนส่วนทางด้านของตารางคะแนนประเภททีม Red Bull ทำคะแนนทิ้งห่าง Mercedes อันดับที่สองไปกว่าสามร้อยสิบคะแนนในนาทีนี้เอาอะไรมาฉุดก็หยุดไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับ Red Bull Racing โดยสนามถัดไปจะเดินทางไปแข่งขันกันที่สิงคโปร์ใครจะสามารถคว้าชัยชนะมาครองได้ก็ต้องคอยติดตามรับชมกันนะครับ ก่อนจะจากกันไปหากใครที่มองหายางรถยนต์คุณภาพเยี่ยมอย่าลืมนึกถึง Pirelli in Thailand by เอ ที วี ผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายยาง Pirelli ที่มีขนาดยางครอบคลุมรถมากที่สุดในประเทศไทยกันนะครับหากท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Pirelli in Thailand by เอ ที วี หรือทาง ไลน์ โอ เอ แอท pirelli dot thailand ได้เลยนะครับ และในตอนนี้มีโปรโมชั่นดีๆให้กับผู้ที่สนใจกับโปรโมชั่นผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนการรับประกันบาดบวมแตกเคลมฟรี หนึ่ง ปีเมื่อซื้อยางสี่เส้นต่อหนึ่งใบเสร็จ สามารถลงทะเบียนรับประกันผ่านลิงก์ที่เราปักหมุดเอาไว้ได้เลยนะครับขอบคุณมากๆครับ สุดท้ายหากมีประเด็นไหนที่ผมผิดพลาดหรือตกหล่นทุกคนมาช่วยเสริมเพิ่มเติมไปที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเช่นเคยนะครับก่อนไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้กับพวกเราหน่อยนะครับหรือถ้าหากใครอยากสนับสนุนพวกเราเพิ่มเติมก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิก Reflex Family ของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับสำหรับการสนับสนุนช่อง Motorsport ช่องนี้สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ